บอกกล่าวเล่ากรรม วันนี้คุณกระทำกรรมดีแล้วหรือยัง
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการบอกกล่าวเล่ากรรมนะคะ พบกันเป็นประจำในช่วงนี้ค่ะ ทุกวันอังคารนะคะ เวลา 16:30 น.ถึง 17:30 น.ทางสถานีโทรทัศน์พุทธภูมิ SBB TV 999 แห่งนี้นะคะ วันนี้ดำเนินรายการโดยดิฉัน Navaporn Supingklud ค่ะ และในวันนี้นะคะ นอกจากมีแขกรับเชิญแล้วก็มาเป็นพิธีกรร่วมกับผู้ด้วยนะคะ ขอแนะนำน้องเอกค่ะ น้องเกียรติไพบูลย์เพิ่มฉลาดค่ะ สวัสดีค่ะน้องเอก
ครับสวัสดีครับพี่ชมพู่ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ค่ะ ไม่ได้ดึงไปไหนไกลเลยค่ะ น้องอยู่ที่ SBB TV นี่เองนะคะ เป็นคนเบื้องหลัง
ครับผม
เป็นคนเบื้องหลังนะ แล้วก็จริงๆแล้วทำหน้าที่อะไรน้องเอก
อ๋อตอนนี้คือเป็นเจ้าหน้าที่ของสถานี SBB TV ครับเป็นช่างกล้องครับอ่า
กล้องไอ้ที่เห็นภาพที่เก็บภาพอะไรต่างๆ
ครับผม
หรือแม้แต่ที่ในสตูนี่ก็น้องเอก
ครับ ครับ
เริ่มแรกเนี่ยเป็นมางานทีวีเนี่ย
เริ่มแรกเลยใช่ไหมฮะ
ค่ะ
เริ่มแรกคือยังไม่เป็นอะไรเลยครับมาเป็นเด็กลายสายไฟแล้วก็
ค่ะ คือตั้งใจมายังไงตอนแรกเนี่ยเข้ามาในที่วัดสังฆทานเนี่ยเริ่มแรกเลย
ความตั้งใจเลยใช่ไหมครับสำหรับความตั้งใจเลยคือเราเปิดวิทยุคุณแม่ฮะคุณแม่เปิดวิทยุแล้วมาฟังเอ๊ะหลวงพ่อที่ไหนนะทำไมเทศน์แล้วรู้สึกว่า
ค่ะ ค่ะ
เป็นแนวทางของชีวิตทำให้ครอบครัวมีความสุขก็เลยอยาก
นานยังกี่ปีมาแล้ว
4 ปี5 ปีแล้ว
อ๋อ 4-5 ปี
ตอนนั้นผมยังเรียนอยู่ประมาณม.3 ม.4 เองอยู่ที่เพชรบูรณ์ครับ
อ๋อ อ๋อเหรอคะ
เราได้ฟังปั๊บคราวนี้เราก็ปฏิบัติพ่อแม่พาปฏิบัติธรรมเราก็เลยเกิดว่าเออตรงเนี้ยมันช่วยทำให้ครอบครัวของเราเนี่ยมัน
อืม
มีความเจริญรุ่งเรืองแล้วก็ทำหลายๆอย่างประสบผลสำเร็จแม่ก็เลยอยากว่าอ่ะไปตามหาเลยหลวงพ่อองค์นี้อยู่ที่ไหน
จากเพชรบูรณ์มานนทบุรี
ครับผมใช่ ครับ
แล้วเข้ามายังไงอยู่ๆจะมาเสนอตัวอะไรอย่างเงี้ยที่จะเข้ามาที่วัดอ่ะ
อ๋อคือตอนที่ผมมาครั้งแรกเลย
ค่ะ
ครั้งแรกเลยคือมาสอบสังฆทานนิวครับคือเมื่อก่อนมีโครงการสอบสังฆทานนิวอยู่
อ๋อได้รางวัลมาล่ารางวัลอ๋อ
ได้ ได้รางวัลด้วยมาได้รางวัลด้วยอ่านหนังสือพอหนังสือพิมพ์ส่งไปที่บ้านค่ะ
อ่า ค่ะ
ส่งไปที่บ้านคราวนี้เราก็เลย อ่านหนังสือพิมพ์ทุกครั้งเลยอ่านทุกตัวทุกอะไรเลยเขาบอกว่ามีสอบสังฆทานนิวนะ
อื ม อ๋อ
ทีนี้เราก็เดินทางมาสอบเลยครั้งแรกไม่รู้จักใครเลยก็
อืม
หาที่นอนอะไรก็มาสอบก็ได้รางวัลได้กราบหลวงพ่อ
ค่ะ โอ้โหเก่ง
<laughs> หลังจากวันนั้นมาแล้วก็โอ้วัดนี้คือวัดที่เราอยากจะมาปฏิบัติเห็นการปฏิบัติของวัดมีบวชศีลแปด
อืม
มีการทำงานแล้วก็เห็นวิทยุโทรทัศน์ในการเผยแพร่ศาสนา
ค่ะ
เราคิดว่าอยากจะเป็นส่วนหนึ่ง
อ่า
จุดเริ่มต้นเลยคือเราคิดว่าอยากจะเป็นส่วนหนึ่งของการที่จะเป็น ตามดำริของหลวงพ่อสนองแล้วช่วงนั้นเราก็เริ่มปฏิบัติธรรมพ่อแม่ก็จะสอนให้สวดมนต์นั่งสมาธิหรือว่าทำอะไรต่างๆให้อยู่ในศีลในธรรมเนี่ยครับผมก็เลย
อื ม เออ
ตั้งใจแล้วว่าถ้าปิดเทอมหน้าเอาใหม่เราเลยเดินทางมาเลยไม่ว่าทำอะไรก็ได้มากราบหลวงพ่อเลยว่า
<chuckles> ค่ะ อ๋อ
เราขอทำงานที่นี่ช่วยเหลือเลยว่าอยากจะให้ช่วยอะไรเราก็จะช่วย
อืม
ครับผม
จนในที่สุด น้องเอกจากเด็กมัธยม ก็มาเติบโตแล้วก็ค่อยๆช่วยงาน SBBTV แล้วก็มาศึกษาจนในที่สุดนะไม่น่าเชื่อท่านผู้ชมค่ะน้องเอกสอบปริญญาสอบเข้าที่ไหนได้
สอบติดที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือได้ครับ
คณะอะไรคะ
ซึ่งคณะวิทยาศาสตร์ประยุกต์ครับ
<chuckles> เห็นไหม
<laughs> ครับ
และขณะที่ตอนนี้ก็เรียนอยู่ด้วยตอนนี้ปีอะไรล่ะคะ
อันนี้ตอนนี้กำลังเรียนปี2อยู่ครับเรียนอยู่ด้วย
ปี 2ก็ยังมาช่วยงานไม่ได้แค่เฉพาะ
ครับผมครับ
SBBTV นะคะที่ไหนอีกอะ
อ๋อ ก็ในวัดทุกอย่างเลยฮะก็ดูความเหมาะสมว่าเรารู้จักกับครูบาอาจารย์เงี้ยก็คอยช่วยเหลือท่านใช้อะไรเราก็
อืม
ประพฤติปฏิบัติตามท่านบางทีท่านก็สอนให้เราทำอย่างนู้นอย่างนี้เราก็ถือว่าเป็นผู้มีพระคุณทั้งวัดทั้งองค์กรหรือว่าบุคคลต่างๆเนี่ยคือผู้มีพระคุณต่อเราเราก็ต้องตอบแทนบุญคุณ
ค่ะ อืม เอาล่ะค่ะ
ครับ
ท่านผู้ชมก็ได้รู้จักน้องเอกคร่าวๆและเป็นพิธีกรร่วมรายการกับพี่ผู้นะวันนี้นะคะ
ครับ ครับ
ท่านสามารถโทรศัพท์เข้ามาได้นะคะที่ 0874042901 นะคะ 0874042901 โทรศัพท์มาพูดคุยกับรายการบอกกล่าวเล่ากรรมมาบอกเรื่องราวของท่านที่ท่านได้ไปพบเจอไม่ว่าจะเป็นกรรมดีหรือกรรมไม่ดีอะไรก็แล้วแต่แล้วส่งผลยังไงแล้วคุณปฏิบัติกับสิ่งที่เกิดขึ้นยังไงแล้วทำให้กรรมต่างๆที่เป็นกรรมไม่ดีนั้นเบาบางลงไปได้ยังไงโทรศัพท์มาบอกในรายการได้นะคะในช่วงนี้ก็คุยกับน้องเอกไปพลางๆที่จะ
ครับ ได้ครับ
รอสายท่านผู้ชมทางบ้าน
ครับผม
เชื่อเรื่องกรรมขนาดไหนน้องเอกอายุขนาดนี้
สำหรับเรื่องกรรมใช่ไหมครับคือ ผมรู้สึกว่าผมโชคดีอย่างหนึ่งนะคือในชีวิตที่เกิดมาเนี่ยคือพ่อแม่ปฏิบัติธรรมอยู่แล้ว ก็เลยสั่งสอนมาโดยตลอดพ่อจะ
พี่น้องกี่คนพี่น้องกี่คน
อ๋อผมเป็นลูกคนเดียวครับ
โอ้โหโชคดีแล้วเกิดในตระกูลสัมมาทิฏฐิอีก
<laughs> ครับ ครับผมครับ
โอ้ยโชคดีโชคดีแล้วยังไงแล้วยังไงพอคุณพ่อคุณแม่ก็เข้ามาเราก็ได้ไปใส่บาตรทำบุญได้ฟังธรรม
อ่า ครับใช่ฮะ
แล้วยังไง
ก็ฟังแล้วทีนี้ก็เราก็รู้สึกว่า เราก็พิจารณาตาม
อืม
ว่าพระพุทธศาสนาเนี่ย เป็นจริงอย่างที่กล่าวไว้หรือเปล่าพระพุทธเจ้าได้กล่าวไว้หรือเปล่า
ค่ะ
ว่าทุกข์เนี่ยสมุทัยนิโรธมรรคเนี่ยอริยสัจสี่ที่ท่านตรัสรู้มาเนี่ย ว่าเป็นจริงหรือเปล่า
อืม
ทุกข์เกิดขึ้นแล้วเราหาทางดับทุกข์หรือว่าหาสาเหตุเราแก้ไขตรงนั้นแล้วเราดับทุกข์ได้จริงหรือเปล่า
อ่า ใช่ ใช
นำมาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน
่ เออ
ตรงนี้ครับทำให้เกิดความสงบสุขขึ้นมา
ก็เลยทำให้น้องเอกเนี่ยจะพูดเสมอว่า
อ่า
ก็ผมไม่มีกรรมอะไรอะผมไม่ทุกข์เพราะ
อ่า
เราได้เห็นแล้วว่า มันเกิดอะไรที่เป็นทุกข์แล้วเราก็หาสาเหตุแล้วก็แก้ไขของมันลงไปได้มีอะไรไหมที่แบบรู้สึกมันที่สุดนะที่เรารู้สึกว่ามันเป็นปัญหาสำหรับเราที่สุดตอนเนี้ย
ครับ สำหรับที่เป็นปัญหาที่สุดใช่ไหมครับ
อืม
ก็ส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยเจอปัญหาอะไรร้ายแรงนะ
อืม
แต่ก็ คงเป็นความทุกข์เรื่อยไปนะสำหรับผมสำหรับผมคือก็คือเราปฏิบัติถ้าถามว่าเป็นปัญหาคือเรื่องของการปฏิบัติดีกว่า
อืม เอออะไรมั่งอะไรมั่งที่เป็นอะไรที่เป็นอุปสรรคน้องเอก
อ่า <laughs> อย่างเช่น ก็คือ อุปสรรคในการปฏิบัติก็คืออย่างเช่นการเจริญภาวนาเงี้ยเราก็จะเจอทุกข์นั่งไปแล้วก็เจอนิวรณ์บ้างเจอเวทนาบ้างเงี้ยอันนี้ก็ถือว่าเป็นปัญหาของผมนะแต่ส่วนเรื่องต่างๆ
เออ อืม เออ อ๋อเหรอ อะไรที่เข้ามา
เราพิจารณาตามได้
พอเข้ามากระทบเรา
ครับ
เราก็วางใจกับเรื่องต่างๆได้และดำเนินชีวิตไปโดยที่เราก็ไม่รู้สึกว่าท้อถอยไม่รู้สึกว่ามันเป็นปัญหาต่อไป
ครับผม ครับใช่ฮะ
ค่อยๆแก้ไป
ผมเชื่อว่าทุกคนน่ะต้องเจอปัญหาแน่นอน
อืม
ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราเจอแต่อยู่ที่ว่าเราเนี่ยจะรู้จักจัดการกับมันยังไง
ใช่นี่มุมมองนี่โชคดีเนาะเออ
บางคน ใช่ครับคือทุกคนเนี่ยเจอทุกคนหลีกเลี่ยงไม่ได้หรอกจะต่อให้รวยต่อให้มียศมีลาภอย่างเงี้ยก็ต้องเจอปัญหาต้องเจอความทุกข์
เออ ใช่
แต่อยู่ที่ว่าคนคนนั้นเนี่ยจะรู้จักว่ารู้จักวางไหมรู้จักปล่อยรู้จักว่าตรงนี้เป็นทุกข์แล้วละทุกข์ให้ได้ถ้าทำตรงนี้ได้นะผมว่าความสุขมันมีมากกว่าที่เงินทองมีนะครับตรงนี้
เออ อืม ค่ะ พี่รู้สึกว่าคนทางบ้านเนี่ยกำลังมีคำถามมาว่าเคยบวชไหม <chuckles>
บวชเป็นพระหรือสามเณรไหม
สามเณรหรือพระเนี่ยแหละ
<laughs> คือตรงนี้ ผมถือว่าโชคของผมยังไม่มีนะ แม้แต่บวชเณรหรือบวชหน้าไฟให้ใครอะไรเงี้ยไม่เคยเลยผมไม่เคยสัมผัสผ้าเหลืองในการเป็นพระเลยฮะ
<chuckles> เออ เวลาที่เข้ามาศึกษาธรรมะนี่ส่วนใหญ่จะเป็นฟังหรืออ่าน ที่น้องเอกพูดได้ขนาดนี้
คือ ก็คือฟังหรืออ่านคือผมควบคู่ทั้งหมดเลย ก็คือทำไมถึงพูดได้หรอก็คือเราฟังด้วยเราอ่านด้วยแล้วเราสงสัยแล้วคราวนี้เราถามครูบาอาจารย์
และก็ อ่า
ของวัดสังฆทานเนี่ยผมบางทีผมติดข้องปัญหาปั๊บครูบาอาจารย์ที่ท่านให้กรรมฐานผมก็จะถามเลยผมเป็นคนชอบซักถามอาจารย์ครับ
เออ <chuckles> ค่ะ
ปัญหาอย่างเงี้ยอันนี้อย่างเงี้ยผมทำงี้มันถูกไหมครับครูบาอาจารย์ก็จะชี้ทางว่า
อ่า เออ โชคดี อ๋อ
มันต้องอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะ
บุญ
ตรงนี้ก็เลยทำให้ผมก็อ๋อรู้แล้วธรรมะอ๋อบางทีเราคิดว่าอย่างนี้ถูกแต่มันจริงไม่ถูกเสมอไป
อืม เจอบัณฑิตเจอกัลยาณมิตรเต็มวัดเลยเดี๋ยวจะไม่ได้เข้ารายการบอกกล่าวแล้วกันมี VTR มาฝากท่านผู้ชมด้วย
ครับ ครับผม
เดี๋ยวน้องเอกจะได้ชม ไปในรายการพร้อมๆกันเลย
อ๋อดีครับ
นะคะน้องเอกพลพลอีกคนก็เป็นคนเก็บภาพมาให้
อ๋อครับ <laughs> ครับ
นะคะ มาพบกับ VTR ลมชัก
อืม
ว่าเขาเป็นลมชักได้ยังไงเอาไปดู VTR กันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวกัญญาพันธุโพ ปีนี้56แม่ก็อยากจะให้ผู้ที่คิดว่า กรรมไม่มีจริง ให้เชื่อเถอะ พระพุทธเจ้าเนี่ยสอนเรื่องกรรมเนี่ยมีผลจริง และอานิสงส์ให้ผลจริงๆ ที่แม่เนี่ยรับผลกรรมทุกวันนี้ ก็เพราะว่าเมื่อวัยรุ่น คิดว่า เป็นของสนุก เพื่อนรุ่นพี่เขาจะสอน ให้แกงเขียวหวานใส่ปลาช่อนนะ ก็ไปซื้อปลาช่อนตัวใหญ่ๆมา แล้วก็มาทุบหัวเอง มาทุบหัวทำปลาเอง ปลาตัวนั้นก็ใหญ่มาก เรียกว่า ขั้นเบิ้งเบิ้งเลยตัวใหญ่มากจริงๆ เรียกว่าไม่ให้แม่ค้าก็ทำด้วย ตัวเองมาหัดมาทำเอง หัดมาทำเองทุบหัวเขาตอนแรกเขาดิ้นพลาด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  แม่ก็ใจคอไม่ดีแล้วตอนนั้นบอกใจเสีย แต่ก็ทำปลาตัวนั้นไป แกงหม้อนั้นใจคอไม่ค่อยดี เพราะตอนนั้นอายุยังแค่ไม่เท่าไหร่เลย พอแค่3 ปีเท่านั้นเอง โรคชักก็มาเลย ให้เห็นผลเลย แม่เป็นโรคชัก ชักมากแล้วจะปวดหัวมาก เหมือนว่ามีใครทุบหัว ปวดหัวมาก แต่ยังดีที่ว่า มี คนเขาแนะนำนะ ให้แม่ได้เข้าวัดปฏิบัติ ตั้งแต่อายุยังได้น้อยเลย อายุ20ก็เกิดมี ลุงหมอดูคนหนึ่งแกทัก บอกว่าแม่จะตายแล้วนะ จะหมดอายุ ตั้งแต่วัย20ตอนนั้นโรคชักก็มาเยอะแล้ว ก็เลยได้เข้าวัด เพราะมีผู้ใหญ่เขาแนะนำให้เข้าไปบวชปฏิบัตินะ ก็เลยได้เข้าวัดเขาสารพัดดี ตั้งแต่บัดนั้น ได้เจอหลวงพ่อสังวาลเขมโกท่านได้สอน คำสอนของท่านนี่ทำให้เราภาคภูมิใจมากเลย แล้วก็เห็นผลกรรมที่เราทำไว้ แต่ก็พยายามครูบาอาจารย์ท่านสอนให้ปฏิบัติธรรมให้มากๆ เรียกว่าก็ปฏิบัติมากๆไป แผ่กุศลให้เขาไป เรียกว่าทำบุญแผ่กุศลให้เขามากๆหน่อย แล้วก็เคยสร้างพระ องค์ใหญ่ๆให้เขาไปองค์หนึ่ง เพราะเขาแบบว่ามีผู้ที่มีญาณนั่งดูให้เขาบอกว่า ปลาตัวนี้เขาอาฆาตพยาบาทมากเลย เขาแค้นเรามาก เขาจะเอาชีวิตให้ได้เลย ตอนที่แม่อายุวัยเบญจเพส25เนี่ยแม่ชักมากจนขนาดว่าสมองจะเสื่อมละ
กี่ตัวคุณแม่
ตัวเดียวตัวใหญ่เบ้อเร่อเลยน่ะ ตัวใหญ่มากเลย
ทำไมคุณแม่ถึงฉุกคิดว่าเป็นปลาตัวเนี้ยครับ
ก็เพราะที่เขานั่งยานดูให้ แล้วแบบว่าเวลา แม่ชักเสร็จแล้วมันจะปวดหัว ปวดที่หัวมากเลย จนเรียกว่าผู้ใหญ่บางคนเขาจะแนะนำให้ผ่าตัดสมอง ตอนนั้นความจำเริ่มจะเสื่อมแล้ว แต่ก็ไม่เอา เพราะกลัวมีผู้ใหญ่อีกคนนึงทักบอกว่าอย่านะ เดี๋ยวผ่าตัดแล้วสมองไม่กลับเหมือนเดิมนะ เพราะ เดี๋ยวมีดีไม่ดีเกิดแย่กว่าเก่าไปอีก เขาจะเล่นงานเรา เขาจะมุมกลับเรา เมื่อตอนวัยเบญจเพส25 แม่ไปอยู่วัดเขาสารพัดดีสัก7 เดือน ปฏิบัติอย่างอุกฤษเลยละ
ครับ
ตายเป็นตาย คำครูบาอาจารย์ท่านสอน ตอนนั้นสมองใกล้จะเสื่อมก็นั่งปฏิบัติมากเลยจะเรียกว่าสมองกลับคืนมา เรียกว่าได้บารมีทางสมาธิภาวนา ช่วยมากเลย ถึงแม่จะเป็นมาอยู่เรื่อยเป็นมาแต่ก็สร้างบุญบารมีไม่ให้ขาดก็แผ่บุญกุศลให้เขาอยู่เรื่อยตลอดมา แล้วก็เข้าวัดมาปฏิบัติมาตลอดมา แต่เขาก็ไม่ใช่ว่าจะอโหสิกรรมให้เราง่ายๆเลยอะ สำหรับเจ้ากรรมนายเวร สิ่งนี้30 กว่าปีมาแล้วที่แม่เป็นเนี่ย แม่เป็นก็แบบว่านั่นเลยเรียกว่าโอ้โหมากเลยละ เป็นจะเรียกว่ารุ่น10 กว่าปีที่แล้วก็เป็นมากจนเรียกว่าใครๆเขาก็ทักแล้ว ก็ทนไปปฏิบัติไปแผ่สมาธิให้เขาไป ตั้งสติทำสติมากเลย แม่ก็อยากจะเรียกว่าขอตักเตือนนะคะพวกที่คิดฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเนี่ย เพราะอย่างหลวงพ่อสังวาลเขมโกท่านสอนเนี่ยแม้แต่ยุงตัวเดียวอายุเขา ถึงเขาจะมีอายุสั้น7 วันชีวิตก็เขาเท่าชีวิตเรา ชีวิตหนึ่งชีวิตหนึ่งของเขาเนี่ยเท่ากับชีวิตเราชีวิตหนึ่ง ท่านสอนว่าถ้าทำลายเขาชีวิตหนึ่งเหมือนเราทำลายตัวเอง เบียดเบียนเขามากเท่าไหร่ก็เหมือนเบียดเบียนตัวเองมากเท่านั้นจะต้องรับผลกรรม ขอให้เชื่อเถอะค่ะผลกรรมมีจริง อย่าคิดทำลายชีวิตเขาเลยชีวิตเขาชีวิตหนึ่งก็เหมือนเราชีวิตหนึ่ง
ได้เห็นไปแล้ว
ครับ
ขอขอบคุณคุณป้ากัญญาพันธุโพนะคะ ที่เล่าเรื่องราวเกี่ยวกับตรงนี้นะคะ
ครับ
ว่าจริงๆแล้วบอกว่าทำตอนวัยรุ่น ไม่ได้คิดอะไรด้วยแล้วก็ตัวเดียวเท่านั้น
อา ครับ
แต่ทำไมถึงส่งผลขนาดนี้
ครับ
แล้วก็ยาวนานเหลือเกินดอกเบี้ยมากเหลือเกิน
อืม ครับ
คุณทำเขาถึงชีวิตนะคะแต่นี่คุณแค่เจ็บป่วยเนาะ
อืม
บอกกล่าวเล่ากรรม วันนี้คุณกระทำกรรมดีแล้วหรือยัง